สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้นะคะจะพามาดูไอเดียหลากหลายในการจัดสวนกระบองเพชรกลางแจ้งที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะมีพื้นที่มากหรือน้อยนะคะ เราก็สามารถจัดได้ ทุกรูปแบบเลยนะคะ ตามที่ พื้นที่จะอำนวยแล้วก็เราต้องการนะคะ วันนี้พี่มุกก็มีหลายๆแบบมาให้ชมกันค่ะ เริ่มจากอันแรกนะคะก็จะเป็นมุมระเบียงข้างบ้าน ด้านหลังเป็นกำแพงนะคะ เราก็สามารถ กั้นเป็นมุม เล็กๆนะคะ ไม่ต้องใหญ่ แล้วก็จัดเป็นสวนกระบองเพชรง่ายๆนะคะ ใช้ต้นที่ หาง่าย มาลงปลูกนะคะ อย่างที่ตัวอย่างที่ให้ชมอันนี้ก็คือด้านหลังเป็นคอนโดนางฟ้านะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นถังทอง แต่ว่า ถังทองอันเนี้ยสภาพจะทรุดโทรมนิดนึง เพราะว่าพอดีพี่มุกย้ายมาจาก ที่ข้างบ้านตอนนั้นเขาโดนใบไม้ทับถมแล้วก็โดนคราบน้ำฝนนะคะ แต่ก็เขาไม่ตายค่ะ ก็เลยเอามา คล้ายๆกับอนุบาลไว้ตรงนี้ด้วย แล้วก็จัดเป็นมุมตรงนี้นะคะ มุมทางขวาตรงกลางนี่คือ Euphorbia inconstantia นะคะ แล้วก็ พี่มุกคลุมดินด้วยเศรษฐีพันล้าน สีเขียวๆที่เห็นที่โคนต้นของคอนโดนางฟ้าค่ะ เราก็จะได้ สวนกระบองเพชรตรงมุมริมระเบียงนะคะ ง่ายๆ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างมุมแรกนะคะ อยู่กลางแจ้งนะคะ แต่ว่าอาจจะอยู่แบบชายคาระเบียง อย่างที่อันที่สองนะคะ อันนี้อีกมุมหนึ่งซึ่ง อันนี้ยังจัดไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีนะคะ ก็ประกอบไปด้วยมี ทางซ้ายนะคะ ก็จะเป็นพาชีโพเดียมนะคะ หรือที่เรียกว่าลีลาวดีหนาม แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็น Opuntia เสมาด่าง ด้านหลังก็จะเป็น Euphorbia lactea เขียว ด้านหน้านี่ก็มีหลากหลายนะคะ พี่มุกก็เอามาลงค่อนข้างแบบเหมือนมั่วๆนิดนึง ก็มี Euphorbia Sunrise Euphorbia inconstantia ข้างหลังเป็น Euphorbia เชิงเทียนนะคะ แล้วก็ทางขวาด้านหน้าก็จะเป็น Euphorbia lactea ค่ะ หรือสลัดได แล้วก็ข้างหลังเป็น Opuntia ทานผล คืออันนี้เนี่ยปลูกแบบค่อนข้างลงไปมั่วๆก่อนนะคะ แล้วก็พอดีพี่มุกยังไม่ได้โรยหินหรือว่าคลุมดิน เพราะว่ายัง ไม่เสร็จสิ้นพอใจสักทีเดียวนะคะ ก็เลยคาไว้นี้ อันนี้ก็จะเป็นมุมริมรั้วข้างบ้านนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ต่อไปจะพาไปดูที่ อยู่ใต้ชายคานะคะ แต่ว่ามีแดดส่องถึงประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ พี่มุกก็ ใช้เป็นกระถางใหญ่ทรงสูงนะคะ แล้วก็นำ ไม้ใส่ในกระถางแล้วก็เอามาวาง ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่มุกไม่ได้ปลูกลงไปในกระถางใหญ่เลยนะคะ ใช้กระถางเล็ก ใส่ต้นไม้มาแล้วก็นำมาสวมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อที่ว่าในอนาคตเราเบื่อหรือว่าอยากจะเปลี่ยนนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น Euphorbia นะคะ ขึ้นชื่อไว้ให้แล้ว แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น Opuntia เสมาธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือกิ่งเขาก็จะโก้งเก้งนิดนึง เพราะว่าพอดียกมาจากข้างบ้านนะคะ ทางขวาก็เป็นแคคตัสดินสอหรือพญาไร้ใบนะคะ ส่วนข้างล่างกระถางเล็กๆสามอันนี้ยังหาที่วางไม่ได้ค่ะ เลยมาฝากไว้ตรงนี้ก่อนก็เป็นเอ่อ อะไรล่ะ พาชีซิริอุสนะคะอาซิริอุสนะคะ สีออกสีฟ้าๆ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นมุมกระถางวางไว้บนระเบียงบ้านก็เก๋ไก๋อีกแบบหนึ่งนะคะ ต่อมาก็เป็นมุมกระถางหน้าบ้าน อันนี้เป็นกระถางหินทรายค่ะ อยู่ด้านหน้าบ้านเลยนะคะ ได้รับแดดประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงนะคะ ถึงบ่ายสามโมง แดดแรงค่ะ แต่ว่าอาจจะช่วงเวลาสั้นนิดนึง ซึ่งก็ก็ยังลุ้นอยู่นะคะ ว่าเขาจะโอเคไหม ทางขวาสุดก็จะเป็น ถังทองนะคะ ลูกใหญ่พอสมควรนะคะ ปลูกไว้ก็กะว่าให้เขาอยู่อย่างนี้ไปเลยสัก ห้าปีสิบปีนะคะ พื้นที่กระถางก็น่าจะพอสำหรับเขา ทางซ้ายก็จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นตอบลูนะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น อากาเว่สายพันธุ์ธรรมดา ซึ่งเมื่อเขาเติบโตเต็มที่เนี่ยองค์ประกอบทรงสูงทรงกอเขาก็น่าจะสวยงาม ด้านหลังก็จะเป็น Opuntia ทูน่า หนามทองนะคะ หรือว่า Opuntia เดนิลีไอ ซึ่งพี่มุกปลูกเป็นกอเลยค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยให้เขาแน่นๆ ก็ช่วงนี้ก็ให้เขาฟื้นตัวนิดนึง พี่มุกว่าหน้าฝน ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยก็จะทำให้เขาเติบโตแล้วก็แผ่เป็นกอสวยงามนะคะ โชว์หนามสีทองสวยงามค่ะ จากด้านข้างนะคะ ตรงเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นข้างหลังมุมกระถางอันนี้ก็ ถ่ายมาให้ดู อันนี้ก็ยังจัดไม่เสร็จค่ะ ยังเป็นพื้นทรายอยู่ ด้านหลังก็จะปลูกเป็น Opuntia ทูน่าหนามทองหรือ Opuntia เดนิลีไอนะคะ เป็นแนวยาวเลย เพราะว่าอันนี้อยู่บริเวณริมรั้วหน้าบ้านก็เอาไว้ ป้องกันด้วยนะคะ แล้วก็มีไม้ลำนะคะ เป็นพวก พาชีซิลิอุสทั้งหลายนะคะ แล้วก็มีข้างหลังก็จะเป็น Opuntia ลิ้นปีศาจนะคะ ตามด้วย Opuntia สตริกต้า แล้วก็มี Opuntia ทานผล แล้วก็ไกลๆนู่นก็จะเป็น Euphorbia เขากวางสีเงิน หลังสุดจะเป็น Opuntia บราซิลีนะคะ ซึ่ง ยอมรับเลยค่ะว่าอันนี้ปลูกไปมั่วๆก่อนรอให้เขาโตแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยขยับขยายแล้วว่าค่อยตัดแต่งนะคะ ตรงนี้ก็คือ มีต้นไม้ที่แบบมีอยู่แล้วอะค่ะ ก็เอามาลงๆไว้ก่อน ตรงนี้ก็เป็นมุมริมรั้วหน้าบ้านนะคะ ก็ปลูกสามารถปลูกเป็นแนวแบบนี้ก็ได้นะคะ ถัดมานะคะจะเป็น ไม้ซึ่งอยู่ชายคานะคะ แต่ว่าก็ได้รับแสงแดดช่วงบ่าย อันนี้ก็คือจะโชว์กระถางด้วย แล้วก็เป็นมุมแบบกำแพงบ้านก็อยากจะจัดให้มันสวยเก๋แทนที่จะเป็นปลูกลงดินสักทีเดียวนะคะ ด้านซ้ายก็จะเป็นกระถางทรงสูง พี่มุกก็เลยเอา Opuntia เสมานะคะ มาลงไว้ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นแคคตัสดินสอหรือพญาไร้ใบ แล้วก็คลุมดินด้วย เศรษฐีพันล้านนะคะ ส่วนทางขวากระถางทรงกลมเตี้ยพี่มุกก็เลยเอาเอา Euphorbia lactea นะคะ สลัดไดเขียว มาลงแน่นๆเป็นกอเลย และทีนี้เนี่ยส่วนที่เป็นดินเนี่ยพี่มุกยังเว้นเอาไว้อยากได้ต้นที่แบบ เลื้อยๆห้อยๆนะคะนำมาลงตรงโคนให้เขาห้อยลงมาคลุมกระถางน้อยๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะน่ารักอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่คิดเอาไว้ ในอนาคตว่าจะเอามาลงนะคะ ก็รอดูกันต่อไปเดี๋ยวถ้าเกิดมีการทำหรืออัปเดตอะไรก็ จะพามาชมนะคะ อันนี้ก็เป็นไอเดียอีกอันหนึ่งที่ ริมข้างบ้านนะคะ แล้วก็โชว์กระถาง แล้วก็ปลูกไม้ที่ดูแลง่าย พวกนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะคะ สัปดาห์ละครั้งเดือนละครั้งก็พอ ทีนี้ก็ด้านริมรั้วนะคะ ก็จะเป็นคอนโดนางฟ้า ซึ่งจริงๆเนี่ยไม้ทรงแท่งๆเนี่ยแล้วปลูกริมรั้วสีขาว ก็สวยงามดีนะคะ อันนี้พอดีมีบางอันเนี่ยแบบว่า เนื่องจากตอนนั้นเป็นดินก่อสร้างแล้วเขาโดนน้ำปูนน้ำอะไรเงี้ยบางทีเขาก็เสียหายตายไปพวกก็ตัดทิ้งแล้วก็เอาต้นเล็กๆมาแซมไว้ เห็นไหมคะมีต้นเล็กๆซึ่งอันนี้เป็นต้นไม้เพาะเมล็ดซึ่งพี่มุกมั่นใจว่าแข็งแรงมาก เขาคงจะอยู่รอดได้แล้วเพราะว่าตอนนี้การก่อสร้างก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะก็เลยนำมาแซมไว้ ก็ริมกำแพงแล้วมีเอ่อคอนโดนางฟ้าหรือว่าซิริอุสมาอยู่ริมกำแพงตัดกับกำแพงสีขาวๆก็สวยงามนะคะยิ่งเวลาเขาออกดอกก็สวยดีนะมีสมาชิกเดินมาค่ะเนี่ยค่ะเขาก็จะเดินตกแตกตกแตก วุ่นวายอยู่อย่างนี้นะคะอันนี้ก็เราก็คือ ปลูกลงไปที่ชั้นดินแล้วก็ถมทรายขึ้นมานะคะ แล้วก็ ข้อควรระวังในหน้าฝนก็คืออย่าให้น้ำขังเท่านั้นค่ะเขาก็อยู่ได้แดดก็ควรจะมากกว่าสักหกชั่วโมงนะคะ มุมสำคัญนะคะอันนี้ก็เป็นมุมหน้าบ้านซึ่งอันนี้ก็เป็นเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมุมถังทองนะคะก็ประกอบด้วยถังทองเยอะหน่อยเพราะว่ามีอยู่เยอะนะคะยังหาที่ลงไม่ได้ตรงนี้แดดแรงมากแดดมาตั้งแต่ประมาณ แปดถึงเก้า โมงนะคะจนถึงบ่ายสามโมงเลย แดดแรงจริงๆเพราะฉะนั้นไม้ตรงนี้เนี่ยต้องเป็นไม้ที่แบบ หนามแน่นแล้วก็สู้แดดนะคะด้านหลังเป็นเม็กซิกันไจแอนท์นะคะหรือว่า เอ่อเป็นไม้ลำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะอันนี้แต่ไม่ใช่ซากุโร่นะคะซากุโร่จะอีกชื่อหนึ่ง ก็เลยเอามาลงคู่ไว้สองต้นนะคะก็นิ่งสนิทอยู่อย่างเงี้ยค่ะมานานแล้ว <laughs> ยังไม่เห็นการเจริญเติบโตค่ะแต่ว่าเขาก็ดูสุขภาพดีอยู่แล้วก็สู้แสงแดดได้ดีนะคะแล้วก็พี่มุกก็ลงไม้หลากหลายนอกจากมีถังทองแล้วก็มีเอ่อเป็นซิลิอุสเกลียวๆหนึ่งอันมีเอ่อ อะไรล่ะเฟอร์โลเล็บเหยี่ยวสอง สองลูกนะคะซึ่งเฟอร์โลเล็บเหยี่ยวเนี่ยในอนาคตเวลาเขา เอ่อเติบโตเต็มที่เขาจะโตขึ้นด้านสูงนะคะเขาจะไม่ใช่เป็นทรงกลมไปตลอดเวลาเหมือน ถังทองนะคะแล้วก็มีเจ้า ไม้ลำไม้จิ้มฟันใช่ไหม อีกหนึ่งต้นนะคะ นี่ นี่เรียกว่าเจ้าไม้จิ้มฟันเป็นแท่งๆซึ่งหนามโหดมากนะคะก็แตกหน่อออกมาข้างๆแล้วหนึ่งอันน่ารักเชียว แล้วก็ข้างหลังก็จะมีเห็นเป็นเอ่ออากาเว่นะคะ อันนี้ก็เป็นไอเดียให้ทุกๆท่านได้ชมนะคะ ว่าจริงๆอยากปลูกต้นอะไรก็ปลูกได้ค่ะ เอาตามที่เรามีแล้วก็ ตามที่เราหาได้นะคะ ซึ่งตรงนี้พี่มุกก็เอามาให้ดูเป็นไอเดียคร่าวๆค่ะ บางท่านน่ะจัดมาสวยกว่า <laughs> ที่นี่ที่บ้านเยอะมากเลยค่ะ มีส่งภาพมาให้ดูพี่มุกโอ้โหสวยมาก สวยจริงๆค่ะ คือหลายๆท่านยอมรับเลยว่าฝีมือในการจัดสวนเนี่ยสวยงามกว่า กว่าที่บ้านพี่มุกมากเลย ซึ่งยินดีด้วยจริงๆเลยนะคะ ดูแล้วก็มีความสุขค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นมุมเล็กๆนะคะ มุม รอบเสาไฟแล้วก็เป็นไม้กระถาง ซึ่งอยู่ตรงทางเดินเข้าในตัวบ้านก็เลยเอาเป็นแบบไม้กระถางจุ่มจิมจุ่มจิมน่ารักนะคะ มาวางรวมๆกัน ซึ่งก็ตอนแรกก็เริ่มวางกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง ตอนนี้ก็เริ่มมาเยอะแล้ว มีทั้งเต่าทั้งนกกระยางก็มาด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็ข้อดีก็คือเราก็ย้ายเข้าย้ายออกได้นะคะ อันนี้เอ่อสวนที่ให้ดูทั้งหมดนี่จะเป็นสวนที่อยู่กลางแจ้งนะคะ คือถ้าหน้าฝนก็เปียกฝนค่ะ ซึ่งเอ่อเราก็ได้เตรียมพร้อมตรงนั้นแล้วโดยการใช้ดินที่โปร่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหา ซึ่งกระถางด้านหน้าเนี่ยที่เป็นเอ่อคล้ายๆสวนถาดเนี่ยก็คืออยู่มา ห้าหก ปีแล้วค่ะ เขาก็อยู่ได้ อันนี้ที่เพิ่งเปลี่ยนกระถางไป แล้วข้างหลังก็จะมีเอ่อ ถังทองหนามสั้น แล้วก็มี เอ่อ อีชินอปซิส ข้างหลัง ซึ่งแยกหน่อไว้ก็เลยเอามาวางวางไว้ด้วยกันนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสวนมั่วมั่วๆอีกหนึ่งอันนะคะ ซึ่งก็ให้หลายๆท่านได้ชมเพื่อเกิดไอเดียนะคะ ว่าจะจัดเป็นมุมเล็กๆยังไง ก็ใช้เป็นกระถางก็ได้ค่ะ มีพื้นที่น้อยก็จัดได้นะคะ อันนี้เอ่อเป็นส่วนของอ่างล้างมือนะคะ ก่อนเข้าบ้านอะไรเงี้ย ก็เห็นไหมคะว่าคนที่ชอบไม้หนาม <laughs> ก็ต้องสรรหามาวางได้ อันนี้ก็เป็น กระถางเล็กๆค่ะ ก็ ตัวตัวท็อปของโต๊ะเป็นสีดำ พี่มุกก็เลยเลือกเป็น กระถางน้อยสีดำนะคะ มาลงก็มีทั้งถังทองนะคะ แล้วก็มีเป็นไม้ลำฟอร์มกอเล็กๆ อันนี้ก็ซื้อสำเร็จรูปมาตอนตามงาน ขายต้นไม้นะคะ พี่มุกซื้อแล้วก็มาลงไว้ คือถ้าลงดินกลางแจ้งเขาจะโตกว่านี้เยอะ แต่นี่ก็โอเค เขาจะได้รับแดดช่วงเช้านะคะ เก้าโมงแดดจะสาดเข้ามาทางข้างบ้าน อันนี้ก็จะเป็นส้มเช้า ซึ่งพี่มุกปลูกไว้หน้าเคาน์เตอร์นี้ เพื่อที่ว่าอีกหน่อยเนี่ยเขาจะได้แตกพุ่มบัง ร่มนะคะ เวลา แดดส่องมาก็จะได้ไม่เข้ามาตรงที่อ่างเวลาล้างมือนะคะ ก็อันนี้ปลูกลงดินเลยเนี่ย เริ่มแตกใบแล้วตอนแรกที่เริ่มเอามาปลูกอ่ะ เป็นลำแห้งแล้งอยู่ในกระถางค่ะ คือเขาได้รับน้ำน้อยจนเขาทิ้งใบไปหมดเลย คิดว่าจะไม่รอดนะคะ แต่ว่าในที่สุดเขาก็ฟื้นแล้ว เขาก็แตกใบน้อยๆขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มุมด้านหน้าที่เรามองดูว่า อ๋อ โอเค อีกหน่อยเวลาล้างมือใช่ไหม ส้มเช้าก็จะเป็นพุ่ม ร่มๆนะคะ เจ้ากระถางพวกนี้ก็อาจจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น แต่ตอนนี้มีแดดก็เลยให้ พวกกระถางเนี่ยตั้งอยู่ก่อน ก็เป็นมุมเล็กๆสำหรับคนรักไม้หนามนะคะ ก็ไม่ต้องมีพื้นที่มากก็ปลูกได้ค่ะ หา กระถางน้อยๆมา อ่า อันนี้เป็นมุมข้างบ้าน อันนี้มุม เขาเรียกอะไร มุมดึกดำบรรพ์และมุมนานนมเนแล้วค่ะตรงนี้ ซึ่งเอ่อมี เจ้าวาสนาสองต้นนะคะ ปลูกเป็น ด้านหน้าเป็นสูงแล้วค่ะ ต้นนี้อายุมากแล้วเคยตัดทิ้งไปทีหนึ่งแล้วเขาไม่ตาย พี่มุกก็เลยเลี้ยงไว้แล้วทีนี้ก็พยายามริดโคนด้านล่างให้ใบเขาขึ้นไปอยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งก็ใช้สำหรับบังสายตาจากข้างบ้านอะไรเนี้ยค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็ลงเป็นคอนโดนางฟ้านะคะ ก็ลงสเปะสปะมั่วๆไปนะคะ ก็ใช้ถมทรายขึ้นมาแล้วก็ปลูกค่ะ ก็ โตบ้างนะคะ ก็มีออกดอกบ้างนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยแดดเขาเนื่องจากเขาโดนต้นไม้ใหญ่บังตรงด้านหลังเนี่ยจะมีต้นไม้ใหญ่ ซึ่งแดดเขาก็จะหลบไปหลบมา คือจะเป็นแบบตะวันเฉียงๆนะคะ ซึ่งเขาก็ยังพออยู่ได้นะคะ อยู่ได้บ้างก็เลี้ยงไป คือมีความเป็นแท่งๆกับกำแพงด้านหลังก็ดูสวยงามดีนะคะ ตรงนี้จะมองคล้ายๆแบบ สวนรกนิดนึงนะคะ อันนี้พาไปดู ข้างบ้านข้างหน้านะคะ อันนี้ก็ เป็นแนวของคอนโดนางฟ้าเช่นกันที่เห็นเป็นสั้นๆอะไรพวกนี้ก็คือเนี่ยค่ะ เวลาตัดแบ่ง ขายให้ทุกๆท่านเวลาขอมานะคะ อยากอยากได้เอาไปปลูกบ้านพี่มุกก็ตัดเอาแถวนี้นะคะ คือไม่ได้เลี้ยง เพื่อเอาไว้ขายสักทีเดียวนะคะ คือก็ เลี้ยงไว้สวยงามของที่บ้านเนี่ยค่ะ พอแตกหน่อมาแล้วก็อ่ะดูตัดได้อะไรเงี้ยก็แบ่งกันไปปลูกก็คือเป็นการ <laughs> แบ่งปันกันไปตรงนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เลี้ยงต่อไปให้เขาโต ด้านหน้าในวงวงทางซ้ายมือที่เห็นบนพื้นหินสีขาวนั้นก็จะเป็นวงที่พี่มุกเพิ่งลง Opuntia ไปนะคะ ซึ่งกว่าจะเห็นความคืบหน้าหรือการเจริญเติบโตเนี่ยก็น่าจะสัก ผ่านหน้าฝน ไปก่อนนะคะ ให้เขาได้รับน้ำฝนสักรอบหนึ่งเนี่ยเขาจะโตผิดตาเลย ตอนนี้ก็ยังทรงๆอยู่ประคองต้นนะคะ แล้วแดดแรงมากๆค่ะ แดดโอ้โหแดด ช่วงนี้แดดหน้าหนาวนะ ร้อนมาก จะเข้าหน้าร้อนอีกนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น สวนรกนะคะ ที่จัดเอาไว้นานแล้ว หลายปีหลายปีมากแล้วนะคะ ต้นเสมาต้นอะไรก็โตหมดแล้วค่ะ แต่ว่า ก็สวยดี เพราะว่าเราจะตั้งใจนะคะ ปล่อยให้เขาเป็นทรงโตแบบนั้นเลยนะคะ รับกับต้นไม้ใหญ่ของข้างบ้านนะคะ ก็ อยู่ด้วยกันได้ค่ะ ถัดมาอันนี้เป็นตรงมุม ด้านข้างอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสวนรกก็ได้ เพราะว่า พี่มุกเอาพวกไม้กระถางอะที่ปลูกปลูกไว้แล้วอยู่ในกระถางยังไม่ได้ลงดิน แล้วก็ วางไว้ตรงนู้นตรงนี้เวลาเพาะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้ยังไม่ได้ลงดินนะคะ วางเป็นทั้งกระถางเลย แต่ว่า ก็เป็นมุมที่สวยดีนะคะ ถ้าเราชอบ <laughs> คือแบบมันเป็นไม้ที่เราชอบนะ มันจะรกยังไงเราก็ชอบ เห็นไหมมีคอนโดนางฟ้าเล็กๆ พี่มุกก็มาจิ้มไว้ตรงนี้ มีเสมา มีเศรษฐีล้านล้าน เศรษฐีพันล้าน มีรวยไม่เลิก มี เอ่ออะไรล่ะ แลคเทียขาวก็มีนะคะ เอ่อกระดูกมังกรเนี่ย ปลูกเป็นหมดเลยเนี่ย ซูมให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมว่า จริงๆอ่ะ มันดูรกนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นไม้ที่เราชอบ เห็นไหมมี Euphorbia sunrise Euphorbia เขาวัว เยอะไปหมดอะค่ะ ก็ ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนพื้นที่เราโรยหินก็จะมีพวกหญ้าแห้วหมูอะไรขึ้นบ้างนะคะ เราก็ถอนออกบ้างเพลินๆค่ะ แต่ว่าก็ปล่อยเขาไป ตรงนี้ก็จะเป็นมุมสวนรก อันนี้อีกมุมนึงนะคะ ก็ เป็นไม้กระถางที่เราเพาะชำไว้บ้าง เล่นๆ เวลาแบบเด็ดหรือตัดมาเงี้ยค่ะ ก็เอามาใส่ใส่ไว้ยังหาที่ลงไม่ได้ ก็จะเป็นสวนรก ซึ่ง ไม่รู้นะ มองดูว่ารกหรือเปล่าไม่ทราบ แต่พี่มุกว่าก็ <laughs> สวยดี เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆท่านนะคะ เวลาปลูกก็ปลูกไปเถอะค่ะ ถ้าเราชอบต้นไม้นะคะ มีต้นนู้นต้นนี้ต้นเล็กต้นน้อย เวลาตัดกิ่งตัดอะไรพี่มุกไม่ค่อยทิ้งนะ เอามาปักชำ ขึ้นบ้างตายบ้าง หรือว่าเป็นต้นหน่อเล็กๆอะไรเงี้ย ก็เอามาจิ้มเอามาปลูกไว้ค่ะ ก็ อย่างนั้นก็ให้ความเขียว ของเราได้นะคะ ถ้าเกิดเราแบบว่าเราไม่ได้เลี้ยงเป็นพวกไม้ใหญ่ เราเลี้ยงเป็นพวกไม้อวบน้ำ ไม้หนามพวกนี้ค่ะ เขาก็มีความเขียวความสดชื่นให้เราได้ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นไม้หนาม ไม้ที่ชอบความแห้งแล้งนะคะ และข้อดีก็คือเราไม่ต้องรดน้ำเขาบ่อยค่ะ สามสี่ วันรดทีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่เหมือนกับ มาเดินชม บ้านนะคะ อันนี้เป็นเป็นด้านหน้าเฉยๆนะคะ ด้านหลังบ้านยังไม่ได้พาชม ก็ได้ไอเดียจัด สวนไปบ้างนะคะ สวนกระถาง หรือว่าหลายๆท่านถ้าเกิดจัดสวนแล้ว สวยงามก็ส่งภาพมาให้พี่มุกดูนะ พี่มุกยินดีมากเลย มีความสุขมากเวลาหลายๆท่านส่งภาพสวนกระบองเพชรมาให้ดูนะคะ หลายๆท่านเลยต้องยอมรับเลยว่าจริงจริงๆอ่ะฝีมือการจัดสวยมาก สวยแบบโอ้โห จัดได้ยังไงนี่นะคะ ซึ่งดูแล้วมีความสุขมากๆเลยนะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากตามไปที่เพจ MookCactus นะคะ ไปพูดคุยหรือว่าส่งภาพกระบองเพชรสวยๆให้พี่มุกชมได้ มีคำถามสงสัยก็แวะไปถามได้นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามเกี่ยวกับกระบองเพชรนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขในการปลูกต้นไม้นะคะ สวัสดีค่ะ